อ่าวันนี้เราจะพามาเห็ดประจำถิ่นนะเห็ดภาคใต้ห้าได้ปีละครั้งก็เรียกว่าเห็ดเหม็ดนะครับนะช่วงนี้นะครับช่วงที่ว่าฝนเริ่มตกนะพอช่วงดูแรงป้านมายาวนานพอฝนตกห้าแรกหรือว่าช่วงแรกๆกันก็จะมีเห็ดประจำถิ่นให้เราได้ห้านั่นก็คือเห็ดเสม็ด นะครับวันนี้ผมตั้งสโลแกนว่าเห็ดเสม็ดเสร็จทุกรายนะครับเพราะว่าใครกินแล้วต้องติดใจทุกรายเห็ดเหม็ดนี่นะนี่แหละนะเตมาของเห็ดเหม็ดก็คือก็จะขึ้นเตแต้วๆเตป่าเม็ดนะตอนแม่งนะ นี่คือตอนสเม็ดนะครับ จริงๆจะมีเห็ดแต่ไกลๆเห็ดเหม็ดก็คือเห็ดกระติ้นใช่ไหมแต่ว่าบางคนก็มารวมเป็นเห็ดเหม็ดกันนะ แต่เนี่ยเห็ดเหม็ดแต่มันต้องขึ้นบริเวณแต่เป็นป่าเม็ดนะครับนี่คือตอนสเม็ด อ่าเดี๋ยวเรามาเรียกว่าทำ challenge แกล้งกันว่านี่ใครได้หมาว่าเปือนแต่เดียว เคลียร์เรื่อยๆเคลียร์เรื่อยๆอุปกรณ์ในการให้เห็ดเหม็ดก็ไม่ได้มีอะไรมากนะตัดไม้ก็สักเดินคนเดินคนเดินกันแล้วก็เคลียร์เคลียร์เลย ทำใต้ก้นเม็ด เคลียร์เลย ปรันแบงเจอแล้วเฮ็ดสเม็ดเฮ็ดสเม็ด นี่ดอกนี้หลายวันแล้วนะได้เลยนะ ดอกนี้น่าจะบานหลายวันแล้ว เนี่ยดอกนี้นี่คือดอกที่เป็นตุบๆนี่ก็เพิ่งงอกนะนี่นะ แล้วก็หยัดต้นมาเลย นี่นะเรียกว่าเห็ดประจำถิ่นนะหากินได้บางฤดูกาลไม่รู้แต่ในโลกแต่ใดกันบ้างนะแต่บ้านเรานี่รู้สึกว่าจะรอยว่าแล้วนะครับรอยว่าแล้วนี่เป็นเห็ดที่มีโปรตีนสูงนะเขาเด่นเรื่องโปรตีนแต่ว่าโบคาร์โบไฮเดรตอะไรนี่จะต่ำว่าเห็ดอื่นๆนะครับ คือเป็นยากันลดอาการโบท้องผูกนะครับทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นแล้วก็ดูแลเรื่องเรื่องเลือดด้วยถ้าใครเลือดจางเลือดได้นี่ก็กินเห็ดเหม็ดนี่ถือว่าเป็นยานะครับแล้วเราห้าแลกกันเรื่อยๆแควกเรื่อยๆ ละมะตัวเตานะ
อืม
จอก
จอกลงมาไหมเดี๋ยว
จอกลอง ก็เลยที่ปิดเยอะแต่กลองไว้เดี๋ยวเพื่อไปโต้
ไม่ไม่
ไม่นะ
โอ้อย่างยิดนะ
เห็นหรือไม่ไรนะเวลามาเม็ดก็ ให้ทุกคนระวังกันด้วย งูป่าตัวนี้งามเว้ย เวลาห้าก็อยากแควกับมือนะนี่อันตราย เวลาให้เอ็ดให้ใจใหม่เมื่อเราใจนี่ใจใหม่ เอ้เจอแล้วเจอแล้วโอ้ดอกเตาดอกเตา ดี อืม
กดด้วยนี่
กดด้วยนะ ไม่กันเอ้ยตรงนี้กันตรงนี้กัน ไอ้นายมันเป็นแบงหวานนะก็จะโยเป็นกลุ่มโยเป็นกลุ่มตรงนี้ปอบอย่างนี้ก็อย่าตอนนี้นะ โอ้ยสวยงาม งานศิลปะจัดๆแค่นี้ สวยงามนี่ก็อีกดอกนึง อืม สวยนะ เนี่ยทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกทีว่าทำกินปรือดีนะครับอันนี้เรามาห้าก่อนถึงกันเดี๋ยวถ้าทำเมนูเราค่อยเอออันนี้เฮ็ดได้ละนี่ เฮ็ดได้บ้างไหมเนี่ย
เอ็ดเอ็ดหนุ่มมู
เฮ็ดหนุ่มมัว
มัน
ดอกงามดอกงามเริ่มพบเรื่อยๆแล้วนะครับ เห็ดเสม็ดเสร็จทุกรายเอา อืม อืม
น่าจะเกิดจากไอเชื้อราที่ว่ามัน มันอยู่คู่กับไอ้พวกต้นไทรเม็ด กับต้นกระถินอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเชื้อรา
เออต้นหมากเตรากพืชมันจะมีเชื้อราที่ว่า ก็ทำงานรวมกันกับพวกรากของต้นไม้ทำให้ต้นไม้ก็ได้รับผลประโยชน์ได้รับสารอาหาร เห็ดก็ได้รับสารอาหารมันนั้นก็ก็มาใส่อยู่รวมกัน
อ๋อ
ถึงป่าใส่กันนะ
อ่าซึ่งวันนี้ใส่ก็ต้องเป็นกันช่วงล่างก้นล่างก้นตกวันนะเออเราไปมันนะ
หลังฝนแดกตกแบบตกแบบชุ่มชื้นนะสักประมาณ ห้าถึงเจ็ดวันก็จะเริ่มงอก
อ่า ใช่มันมัน
คือมันความชื้นบวกกับความร้อนเอ็ดมันจะชอบความ ร้อนชื้นนะ
อ่า
อ่าร้อนร้อนน้ำอับชื้นชื้นนั่นก็ก็จะชอบงอก
เอ้ เห็ดเสม็ดเสร็จทุกรายพี่หลวงเออ ตั้งแต่ต้องทำวันที่ป้านมาตั้งแต่ฝนเริ่มตกห้าใหญ่นะที่บ้านเรานี่ในบริเวณตองคายนี่ เรียกว่าเศร้าๆก็คลึกคลืนเลยครับว่างนี้ โดยเฉพาะอ่าเศร้าๆที่มาหาเห็ดไปขายกันนะเพราะว่าสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเรียกว่าในช่วงนี้นี่คือสามารถสร้างรายได้ให้แต่ละคนในวันหนึ่งหลายบาทเลยวันวันหนึ่งบางคนได้เป็นหลักพันเลยนะ เออถือว่าเป็นช่วงเรียกว่าช่วง สร้างรายได้นะเป็นผลผลิตที่มากับธรรมชาติในช่วงนี้นะครับบ้านเรามันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วบ้านเราบางคนมาเลยว่ารุงนู้นนะ บางคนเอากระยันห้าทั้งวันนี้มาเลยว่ารุงถึงกับห้าจนว่านู้นเลยจนว่า จนว่าได้กลั่นแล้วได้ บางคนได้เป็นสิบโลบางคนได้เป็นสิบโลนะอันนี้เรามาพอได้กินนะครับนะ ไปล่วงปบมั่งละไหมไปล่วง ได้ดอกเลยไปนุ่มมาไปนุ่มปบมั่งละไหม ได้ดอกเยอะสองดอกเลยเหรอ เอ้ย โอ้
อย่า มันกินนะ
เฮ้ยสีสวยสีสวย โอ้นี่ยังสองดอกสองดอก
อืม
โอ้โหฟุกแบบแล้วเหรอ
มาไว้ไว้แบบนี้
ไหนไหนดิ ไอ้ไรไอ้ไรมึง
โอ้
ไหนไหนเอาเอาดึงเอาอะไรดิ
ยายอะไรอ่ะ
เฮ้ย วันนี้ว่าเอาไปดึงนะมึงกินนะพวกนะ
เออไม่เอา
เออเดี๋ยวปุ่มดอกเริ่มไกลๆกันนะ อืมไกลๆไกลๆเอ๊ะอะไรไกลรู้จักมั้ง เอ็ดเม็ดกองฟุกกับอันนี้ โอ้ เจออีกแล้วดอกเล็กดอกเล็ก โอ้ ตรงนี้ก็มีกับผม ตรงนี้ก็มีโอ้ตรงนู้นเรา โอ้ โอ้ นอพุกกับปอบปอบปอบเอาเอ็ดเอาโจ้เลย ไอ้กี่งอ <laughs> นี่นะดอกนี้อวบร้อยอวบร้อยดอกนี้ โอ้เจอแล้วสองดอกปลานแบงเอ๋อ นี่อยู่คู่อยู่คู่ อยู่คู่อยู่คู่ ตอนมาปุ๊บ นี่มีกัน ปุ๊บไอ้ยอดอกนี้สวยตาดีปกตินะครับเจอเรื่อยๆแควกเรื่อยๆ สังเกตเลยเม็ดนี้เขาจะอยู่ใต้ใบไม้ที่ตับต้มมันนะโบใบกระถินใบเม็ดได้ปะเนี่ยนะเมื่อว่าเขาจะอยู่ในที่อับที่ชื้นพอพ้นลงปั๊บมีความชื้นมามาลงดินนะครับเขาก็เลยงอกขึ้นมานะเจ้าเห็ดเม็ดนี่นะคือปีนึงหากินได้ครั้งนึง สองดอก เอ้ย สองดอกโยโขสวยป่ะสองดอกนี้ นะครับ นี่สวยงามสวยงามดอกกำลังบานเลย ตอนตอนตอน ตอนตอนตอน นี่ อืมนี่แบบปุ๊บป๊อปมั้งเลยไหม
มาที่นี่ตื้อตุ้งเปล่าเลย
เอ๊ะ เรเวลต่ำเลยเรเวลต่ำเลยห้าก็ห้าก็
ต้องอัพเลเวล
ไปล่วงอ่ะไปล่วง ดอกเดียวเลยเย้ เอ๊ะปวด
ได้ดอก
<laughs> พอได้ปรับเปลี่ยนจังผม ปีนุ่มด้วยปีนุ่ม <laughs> ปีนุ่มมาที่แล้วเรื่องอ่ะ หลานแบงเจอแล้ว โอ้ดอกงามดอกงาม อันนี้บานมาแล้วประมาณสามสี่วันต้ม
นั่นนั่นหรอก
วู้ เป็นแต้วเลยตรงนี้เป็นแต้วเลย อันนี้มันมันเป็นปลาแบงนี่ตัดแน่นี่นี่ นี่แควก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  นี่ สวย เอา เออนี่สามดอกนี่สวยนะ ไม่โอ้ยปุ๊บปับแล้วอียบุญแล้วแล้วก็
มีคนจีเป้าไอ้
ปับแล้ว โอ้
นี
ยปุ๊บปับแล้ว
่ เลี้ยเอ้ยกัดเบ้ยเลยอ่ะ
เออ จากป้านไปหนึ่งชั่วโมง โอ้ยสวยนัดสองดอกนี่ สวยงามสวยงาม นี่ ดอกใหญ่ดอกใหญ่ซ่องดอกเดียวอยู่อย่างเดียวเลยนี่สองดอกนี่อ้าปลื้นกันนะปอตานะ มึงรู้สึกกันมาพวกว่าเวลาอ้าอ้าแหละปอบมันเปลื่อนแกนะ
ลื่นนะ
<laughs> แต่ถ้าไม่ปอบนี่เซ็งนะ เออดอกวันนี้น่ากินว่าเปลือนแล้ว โอ้ออกมาเป็นชุดเลย โอ้
โอ้
ปอบไปแล้ว
มาเยอะเพชรติดติดไอ้กลางตีนะ
ไอ้ยาจับเหยียบจับเหยียบ
กัดไม่
จับเหยียบจับเหยียบดอกนี้ ดูแล้ว โอ้นี่เปล่านี่เนี่ยดอกดอกนี้มันมันมันมุดเข้าไปในรูนี่นี่แล้วนี่ โอ้ดอกนี้ก็สวย โอ้โอ้ได้แล้วล่ะร้อยจริง
ไม่บอกแล้วก็
นี่ นี่เรื่องนี้นี่นี่อะไร พี่นุ่มปอบมากมาแบบนี้
ไม่
ไม่เลยนะ
เห็น
เฮ้ย
ตอนนี้คอย ได้ได้ได้หลายดอกจังเลยนะ
นี่ไหนที่กองพี่นุ่ม
อืมอะไรเห็นไหมเห็นไหม
เอ้ย มาเห็นแต่ตุ้งพี่นุ่มมา พี่ล่วงก็ไม่หลั่นเลยนะพี่ล่วงนะ
ไม่ได้ดอกเดียวปน
เออ เราตุ้งได้ไม่ไก่ปอเลยเอาพวกเรา
ซื้อมา
อืม
เติบกับเติบเห็นไหม
ต้ม เตานิ้วก้อยข้างพี่นุ่ม
เอ้ย
เดี๋ยวลาได้พี่นุ่มเออ พี่นุ่มปอบมังไม้อ่ะ ไม่เลยนะ ตอนทีเดียวเลยสามดอกเลยว้าวสามดอกกับโยคุ้มเดียวกันเลยเรียกว่านะโยติดติดกันเลยสามดอกเอานะใต้คลิปนี้ให้ทุกคนที่ไปห้าเฮ็ดเม็ดมาแล้วแล้วก็ใต้ปาบส่งมาโชว์กันที่นะเราเช็คแล้วว่าเฮ็ดเม็ดปืนตีไหนตีดอกง่ายว่าเปือนหรือว่างามว่าเปือนนะผมจะว่าไล่คนก็ได้ไปห้ามามากแล้วช่วงนี้นะอันนี้เรานี่ถือว่าลาลาแล้วว่าติดภารกิจอาปาเจืออยู่ก็เลย ไม่ได้มาแหลกแรกๆนะครับผมจะว่าไล่คนได้ใกล้ได้เบียร์กันแล้วนะได้กินกันแล้วอ่าต้องรบมาโชว์กันที่ โอ้
ด้วยนะ
สวยงามสวยงาม ว้าวไปล่วงปรับแล้ว นี่โยโกโยเกอจ้องดอกนี่ครับ ปานสวยงามสวยงามดอกนี่ ได้มาแล้วเฮ็ดเม็ดเซ็ตถูกไรนะครับวันนี้เราห้ากันเดี๋ยวว่าพ่อพ่อได้ทำไรกินกันนะไม่ได้ห้ากับว่าไปใกล้ไปไรนะก็ถือว่าพอสมควรแล้วนู่ปลานแบงกับปีนุ่มยังห้ากันอยู่เลยด้านในนะครับนะหลังจากนี้เราจะพาไปรังสรรค์เมนูอันนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์มาบอกที่นะอันนี้พี่รัฐจะแยกคลิปไว้นะครับคลิปห้ากับคลิปทำอาหารนะครับให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกมาที่แนะนำมาที่ว่าพาไปทำเมนูไรดีแต่ว่ากินร้อยนะครับนะใครอยากแนะนำเมนูไรคอมเมนต์มาบอกเลยครับแล้วเจอกันคลิปแกงเห็ดเม็ดหลังจากนี้